ไหนรูปอะไรลูก
อันไหนอ่ะ
โอ้ starfish ใช่ไหมครับ
อันไหนดาว
ปลาดาว ไหนใครได้สัตว์แล้วเรียกครูไปดูนะ
ครูหนูไม่มีที่อันนี้นะ
ใช้มือก็ได้ลูก นี่
ไม่มีอ่ะ
ใคร โอ้โหน่าสนุกจริงๆเลย ใครจะสนุกเท่าเราไม่มีหรอกได้เล่นทรายด้วย
นี่
ไหนครับ โอ้โหปลาหมึกใช่ไหม
ไม่ยังไม่จิ้ม จิ้มชาเปียก
เด็กๆถ้าอยากสนุกเด็กๆก็แลกรูปร่างสัตว์กับเพื่อนก็ได้นะอย่างบางคนทำปูแล้วทำปลาหมึกแล้วโอ้ยใหม่เท่ว่ะไหนดูนี่ ไหนดูสิลูกเปิดให้ครูดูสิ โอ้โหเยี่ยมมากลูก
แน่นแน่น
อ๋อเอาทรายเปียกผสมเข้ากันเหรอ โอ
แลกกันไหม้แบบนี้เลยแลกกันไหม แลกเลย
นั่นแหละเห็นไหมถ้าอยากได้ของใหม่ก็แลกกับเพื่อน ระวัง เด็กๆมันจะมีทริคเล็กๆใครอยากได้สัตว์เป็นรูปร่างดีๆนะคะต้องขุดทรายให้ลึกลูก พอขุดทรายลึกแล้วอะ ดินพอทรายมันเปียกมันจะทำเป็นรูปร่างง่าย
ก็สวยเหมือนกันนี่แม่จะทำรูปมาทำไมวะ แม่ดูแล้วของนี้มีกุ้ง
ไหนครับ โอ้ เยี่ยมมากเลย เล่นกันน่ารักมาก
เอาอันนี้ไป
โอ้โหปั้นหอยเพียบเลย
อันนี้ไป
แลกกันแลกกันแลกกันแบ่งน้องบ้างลูกแบ่งน้องบ้างเอาหอยให้น้องเอาหอยให้น้องบ้าง นั่นแหละ บางคนก็ขุดคลอง บางคนก็ทำสัตว์ โอ้โหนี่เด็กๆดูพี่ใหม่นี่ นี่พี่ใหม่ทำสัตว์ไว้เพียบเลย ปลาหมึกก็มี แถมขุดคลองด้วยตอนนี้
คุณครูเป็นหลุมใหญ่แล้ว
ใช่ใช่เอาเลยเล่นกันตามสบายเลยลูก
อันนี้ก็ขุดหลุมเป็นทางเลย
เด็กๆเจออะไรบ้างในนั้นนะลูก
ฮะ
หนูเจออะไรบ้างครับ
ไม่เจออะไรเลย
ฮะ
ไม่เจออะไร
ไม่เจอสมบัติเลยเหรอ
ไม่เจอเลย
สมบัติที่โจรสลัดซ่อนไว้อะเจอไหม
ไหนอะเจอแล้วเจอแล้วดำ
เจออะไรอะ
ไม่เห็นมีเลยหิน
เอาหินโธ่เอ้ยครูนึกว่าสมบัติเจอหีบสมบัติไหม
แล้วไม่เจอ
หืม อ๋อเหรอลูก
เอาดอกไม้เหรอ
ใช่ป้าพรไปเอาดอกไม้ลูก